อืม
ไปที่ยังคนน้องมาอินนี่นะ
เอากางแขนออกจริงๆ เอออย่าบินเลย มามา เคยผมหน่อยนิดนึง
อือหือบอกฮอตท่าแอกวะ อืมได้ไปเที่ยวฮอนน้ำตกอ่ะ
อยู่บ้าน อยู่บ้านนี่ ก็ไม่ได้อยู่บ้าน
อืม
ทำได้ด้วย
ไม่เมื่อกี้หันหน้าไปแล้วงวกมายิ้ม งวกมา
โดดเจ้
อืมอืม อืม นี่
เฮ็ดหน้าคืออัศจรรย์ใจอีกแล้ว
คืออัน คือผู้ชายคือผู้หญิงทุกคนตามหาบ่นี่ต้องถ่ายรูปเก่งแน่นี่ อืมอืมเออเอาทำไมทำได้อย่างนั้น
คนเดียว
อ๋อ
ไปกับโตโต มันไปกับโตโต
สแลนด์เลย
นี่มันมีแต่ป่าอ้อยนะตรงเนี้ย
เออนี่แหละเห็นไหม เห็นทุ่งลาเวนเดอร์ไหม
นี่
เห็นทุ่งลาเวนเดอร์ไหม เห็นดอกอ้อยไหม
พี่กอบจะกันไหนมาเที่ยวน้ำมูบ่
แม่เห็นไหมเหมือนเหมือนประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลย สวิตเซอร์แลนด์ มัน ลมมันออกแก้ว แต่เมืองนอกเวลาออกไปข้างนอกแบบชนบทแบบนี้ก็บรรยากาศมันก็ไม่ต่างจากบ้านเราเลย คือถ้าถ้าอยู่แถวเลยหรือเขาใหญ่เขาค้ออย่างเงี้ยเออมันจะเป็นเรื่องแบบนี้นะอยู่เมืองนอกมันภูเขาหลาย เที่ยวเมืองไทยดีกว่า ที่สำคัญแบบอาหารมันเป็นอาหารของเรา ภูเขาไฟนะครับเห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะเออนั่นเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมนั่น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 
ไม่ใช่
ไม่ได้เห็นง่ายๆนะนั่น มันกำลังปะทุขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม
ลูกก็มีความสุขแข้งได้มาเที่ยวเอา เครื่องหัว
เขาทะเลภูเขาไง